คนเขาอยากได้นะ ขี่ไกลขนาดไหนเขาก็มาได้เนาะ
อืม
เนี่ยความอยากได้ของคนนะ ขอให้แต่ว่ามานะคือเขา
เขาอยากบูชาเขาอยากได้จริงๆเราก็เลยมา
เขาพอใจมันก็เหมือนกับเราอยากได้อย่างเงี้ยเออเหมือนว่าตรงนี้ของที่เราโพสต์เราอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนะขี่ไปอีก50โล80โลเราก็ไปอาจารย์
อืม
ขอให้แต่ว่า คนนั้นเขาให้เราไปดูจริงๆขอให้จริงๆแล้วก็ต่อ
ผมก็
พูดกันเอาอย่างเงี้ย
บูชาเหรียญพุทโธไปเหรียญหนึ่ง
เหรียญพุทโธอะไรเหรียญพุทโธน้อยเหรอ
สอง เหรียญพุทโธของหลวงปู่ดูลย์
อ๋อเหรียญพุทโธน้อย
2,500ก็ ไม่ แต่เขาก็พร้อมจ่าย
ๆคือความอยากได้ของคนแล้วก็เขาคิดว่ามันถึงมันใช่มัน เขาเอาไปบูชาอาจารย์เขาไม่ได้เอาไปเป็นเงินเป็นกำไรเขาไม่คิดอะไรเพราะเขาบูชาครั้งเดียวมันจบไง
ครับ
เออคือเหมือนเราได้แล้วเราจบเราพออะเราไม่ได้ต้องการเอา5,000เราก็เอาอย่างเงี้ย เพราะฉันกำลังจะเดินทางไปไกลๆแล้วอะไรประมาณนี้น่ะ เหมือนฉันจะไปเป็นทหารฉันจะอะไรอย่างเงี้ย